ปิ๊ง ทำคลิป favorite กัน
อะไร
คลิป favorite อะ favorite ของชอบอะของที่ชอบของที่ชอบ
ของพี่นะ
เออ
เอาเหรอไม่เคยให้ใครดูนะ
เอา อยากรู้ เอา favorite อ่ะ
ว่า
ทำคลิป favorite ให้หน่อย favorite อะ favorite
อะไรอะที่ชอบเหรอ
ที่เจ๊ทำอะแต่เจ๊ทำเป็นเครื่องสำอางใช่ไหมเธอก็
พี่ยังไม่เคยดูของจีบเลย
อย่างของเจ๊อย่างเงี้ยเจ๊ก็จะมีเครื่องสำอางแต่ว่าถ้าเป็น favorite random ของเจ๊อย่างเงี้ยเจ๊ก็จะแบบ เนี่ยมีปากกา อะไรอย่างเงี้ยที่ชอบเงี้ยอะไรเงี้ยเนี่ยสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบที่เจ๊ชอบอะไรเงี้ยพวกข้าวโอ๊ตอะไรเงี้ยที่เจ๊ชอบแล้วก็แบบมีชาที่เจ๊กินก่อนนอนอะไรเงี้ยที่เจ๊ชอบอะไรเงี้ยอันไหนปิ๊งลองบอกมาดี
โอเค ได้
favorite ปิ๊งมีอะไรบ้าง
อย่างแรกคือผู้หญิงนะฮะ
ไม่ใช่ favorite ทุกคนลืมบอกว่าตอนนี้นะคะปิ๊งเนี่ยเพิ่งย้ายกลับมาอยู่บ้านนางไปอยู่หอที่เอแบกมา4
ที่เรียครับ
ปีนะแล้วนางก็เพิ่งย้ายกลับมาอยู่บ้านเพราะฉะนั้นก็ขออภัยถ้าสภาพห้องยังรกอยู่เพราะว่ายังจัดของได้แบบว่าไม่เข้าที่อะไรอย่างงี้
คืองี้ คือตอนแรกอ่ะไม่ได้อยู่ห้องนี้อยู่ห้องที่ปิ่มข้างล่าง
ที่เป็นห้องเป็นเตียงที่ห้องถ่าย favorite ปิ๋มคลิปก่อนหน้าเนี่ย
ไอ้ห้องเล็กอ่ะ ที่ถ่า ยอ่ะ แล้วก็ทีนี้ขึ้นมาย้ายอยู่ห้องใหญ่ข้างบนใช่ไหมแล้วก็ขออภัยในความรกของห้องนะครับเพราะว่าแม่งรกมากเริ่มอย่างแรกนะครับคือ favorite ของปิ๊งมันอาจจะเป็นอะไรที่ electronic device ส่วนใหญ่เราแบบว่าเสื้อผ้าเราก็มีเราก็ใช้นะซื้อเยอะแต่ก็ไม่ค่อยได้ใส่นะแต่ว่าพวก
แล้วก็ใส่ตัวเดิมซ้ำๆกันแบบตอนที่ไปเฝ้าปาที่โรงพยาบาลก็ใส่ชุดหนึ่งประมาณ3 วันอะไรเงี้ยแล้วชุดนอนก็คือชุดเดียวกับชุดที่ใส่ตอนกลางวันนั่นแหละ
บ้า ที่ ไปพูดอย่างนั้นไปโอเคมาอย่างแรกให้กี่อย่างนะ
5 อย่างอันนี้คือ1อันที่ปิงชอบใช่ไหม
โอเคนี่อันนี้คืออย่างแรก อันนี้คือคอนเดนเซอร์ใหม่
อืม
ของยี่ห้อ Blue รุ่น Baby Bottle กล่องสวยมากนะครับ
อืม ขวดเด็ก โอ้
แล้วมันก็ใส่แบบว่า
อ๋อ
เป็นแบบข้างในไว้คือมันสวยแล้วคือตอนนั้นเราใช้ทำเพลงใช้อัดเพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอันเนี้ยเป็นแทบจะเป็นอย่างแรกๆเลยมั้งที่เก็บตังค์ซื้อเองตอนนี้กำลังจะกลับมาทำใหม่แล้วเพราะเรากลับบ้านมาแล้วเราไม่ใช้เวลาไร้สาระแล้วนะฮะ
หลา
ก็ติดตามได้2 channel ครับ Ping Tanakrit กับ destinationfoody จริงๆที่ชอบอันเนี้ยรู้อันเนี้ยมาจากรุ่นพี่ channel My Puppet Studio นะฮะไมค์แบบนี้เลยแล้วชอบมากคลาสสิกดีอย่างที่2
หมอนข้าง Hello Kitty
นี่ ตอนนี้กำลังเห่อที่สุดเลย
บอกสิว่ากรรมสิทธิ์เป็นของใครเจ๊ป๊อปดูอยู่เจ๊ป๊อปน่าจะบอกว่ากรรมสิทธิ์เป็นของเจ๊ป๊อปนะปิงนะ
นี่นะฮะ DJI Mavic Pro
มันคือ
มันคือโดรน
โดนที่เราถ่ายคลิป vlog ใช่ไหม
ใช่ของ DJI นะครับตอนแรกคิดอยู่ว่าซื้อ Phantom 4 Pro แต่ว่ามันใหญ่มากอันเนี้ยเล็กกว่ากระเป๋ากล้องอีกอะคือทั้งกระเป๋าอะเราเอากระเป๋าไปแค่นี้ ไม่อันเนี้ยแค่ใบเนี้ย แล้วก็
แป๊บนึงถ่ายคลิปอยู่ไหมล่ะ
ตอนที่ไปเมืองกาญด้วยกับภูเก็ตเนี่ยใช้เป่าวันนี้มีทั้งโดรนทั้ง DSLR กล้อง GoPro
ทำไมรู้สึกทุกอย่างมันเป็นกล้อง
แล้วก็เนี่ยเสื้อผ้าอยู่ในกระเป๋าใบนี้
คือประเด็นคือเสื้อผ้าเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณนี้
มันเล็กมาก
นอกนั้นคือข้าวของเครื่องใช้
กางเกงในไม่ใช้
<laughs> ดูเล่น
พูดเล่นพูดเล่นโอเคอย่างต่อไป
อันเนี้ยไออะไรที่ปิ๊งบอกพูดเล่นน่ะปิ๊งอะมักจะทำจริงนะทุกคน
อันนี้เป็นอย่างต่อไปของปิ๊งก็คือ GoPro Hero 5
อ๋อ Hero 5 อันนี้ก็กรรมสิทธิ์ของเจ๊ป๊อปเหมือนกัน
อันนี้ไม่ได้ติดมากับตัวเครื่องนะครับ
อย่าเข้าใจผิด
อันนี้คือมันหักก็เลยเอาสกอตเทปแปะ นี่คืออย่างที่ 4
นั่นคือ
Fender Mustang กีตาร์ไฟฟ้าตัวแรกในชีวิต
มัสแตงมันชื่อรถไม่ใช่หรอ
ใช่เนี่ยดูทรงมาดิ
มันก็ไม่เห็นเหมือนรถเลยมันเหมือนกีตาร์
มัน ไม่ใช่มันโฉบเฉี่ยวเว้ยนี่ก็เป็นกีตาร์ตัวแรก
ที่เก็บตังค์ซื้อเอง
ใช่ที่เราซื้อเองดีมากแต่ว่าฝุ่นเยอะไปหน่อยเพราะไม่ได้เล่นเลยตั้งแต่ปี 3
แล้วทุกคนดู favorite ของนางและดู favorite ของปิ๋ม เดี๋ยว ฉันอยากให้แกเอาพวกของกินเข้ามาเว้ย พวกแบบอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยนี่หูเอาแต่ชิ้นมา
ไม่เอา
นี่แล้วดู favorite ของฉันสิเนี่ยสติกเกอร์อย่างงี้เครื่องเขียนอย่างงี้
ไม่ก็ถาม ก็เอา
โอ้ย
เราจะให้ผู้ชายไปเอาปากกาของกินอะไรมาจากไหนวะ
เอาก็มันอาจจะเป็น snack ที่ปิงชอบหรือว่าแบบเสื้อตัวโน้นตัวนี้นี่จัดใหญ่มากเลยนี่คือเหมือนแบบพามา
เฮ้อ
room tour อย่างเงี้ย
แกเห็น snack ฉันในห้องสักอย่างเนี่ย
เธอทำให้คลิป favorite ของฉันที่ฉันตั้งใจว่ามันน่าจะเป็นคลิปอะไรที่แบบมุ้งมิ้งน่ารักฟุ้งฟิ้งกับกลายเป็นอะไรที่ดูซีเรียสมากแล้วเหมือนเป็นการแบบว่า
เอาตรงๆคือชีวิตที่
ให้ความรู้ educate เรื่องแบบว่า electronic device อะไรเงี้ย
ไม่ก็คือมันเป็นสิ่งที่เราชอบและนอกจากนี้มันก็ไม่มีแล้ว คือมันไม่มีอะไรที่เราชอบแล้ว
อ่ะอีกอันนึง
เนี่ยกล้องมันเยอะไปแล้วจริงๆอย่างสุดท้ายอยากจะให้เป็น DSLR ของตัวเองเพราะว่าอันนั้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของอนาคตที่เพิ่งจะรู้ตัวเองตอนนี้เหมือนกันก็คือเป็นกล้องที่ป๊าป๊ากับแม่ซื้อให้ 70D แล้วแบบเข้าคอมอาร์ตถ่ายรูปไม่เป็นอย่างไรไม่เป็นเลยนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ให้มีทุกอย่างตรงนี้ นะฮะแต่ว่าเราจะไม่เอาเข้า Favorite 5
อันนั้นน่าจะเป็นยกไว้แบบว่าเป็นของ rare item มั้ง
อันนั้นมันอยู่บนหิ้งแล้วอันที่5คงจะเป็นเนี่ยแหละ เซ็ตคอม
เอาจริงดิ
ตัวนี้เลย
มีความรู
ที่ทำให้ทุกอย่างในจินตนาการสามารถเป็นจริงได้
ปหน้าเดสก์ท็อปอะตัวเองเป็นคนแต่งเอง
ถ่ายเว้ย
ก็ถ่ายเองแล
มั้นไม่คือปัญหาคือมันเพิ่งอ่ะ
วก็ย้อมสีภาพเอง อ่ะติดตาม IG ปิ๊งได้นะคะเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ดูปิ้งปอง
นี่ tie-in ไว้5อย่างแล้วใช่ไหมเนี่ยส่วนใครที่เล่นเคาน์เตอร์นะครับ CSGO นะครับ ใครเล่นใครมี Steam เอ่ย add มาได้ จิโก ชื่อจิโกนะฮะ
โอ้โห
แล้วก็มาเจอกันสักหน่อย
ปิดคลิปเองด้วยไม่ช่วยปิด
ทุกคนก็ได้เห็น favorite ของเราไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดู room tour ก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ทุก channel ที่ขึ้นมาตั้งแต่แรก ถ้ากดครบจะรู้สึกดีมาก แล้วก็อย่าลืม follow ทุกอย่างของเรานะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ถ้าเกิดว่าอยากดู room tour ก็บอกแล้วกัน เดี๋ยวพามาดู room tour แต่ก็ขอเวลาสักพักในการเคลียร์ห้อง เพราะของมันเยอะจริงต้องเอาไปบริจาคเยอะเลย ใครรู้แบบว่าที่ที่ต้องการของบริจาคจริงๆอ่ะบอกด้วยนะมันคอมเมนต์ด้านล่างได้เออ
ให้คอมเมนต์ลงมา
แต่ว่าพวกเสื้อผ้าเอยกระเป๋ารองเท้าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราจะไปบริจาค
กำลังหาที่บริจาคอยู่
ใช่ ส่วนใหญ่เราบริจาคแค่ที่สองที่ไง ขอที่เขาแบบต้องการจริงๆนะ อะไรเงี้ย เดี๋ยวเอาไปบริจาคให้ ของเราใช้เอง ทุกคนใช้เองหมดนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขึ้นหน้าจะปิ่ม เพลงเข้า แล้วก็ขึ้นสปอตต่อไป